เคยไหมที่เสียงในหัวของคุณเองเป็นคนที่ดูถูกและลดทอนคุณค่าในตัวเอง การใช้ชีวิตแบบมองตัวเองในแง่ลบนั้น ไม่เพียงแต่จะฉุดรั้งตัวคุณจากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันยังทำลายความมั่นใจในระยะยาวด้วย วันนี้เราจะคุยกันถึงวิธีที่จะช่วยคุณเลิกดูถูกตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความสำเร็จ ข้อหนึ่ง หยุดพูดกับตัวเองด้วยคำพูดลบ คำพูดที่ว่าฉันมันล้มเหลว ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่งมากพอ คืออุปสรรคสำคัญที่คุณสร้างขึ้นเองจากความคิดและความเชื่อของคุณ คำพูดลบนั้นจะส่งผลต่อจิตใจและความมั่นใจ คุณสามารถฝึกคำพูดเชิงบวกได้เพื่อเปลี่ยนมุมมองใหม่ ชีวิตเราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองเท่านั้น การเปลี่ยนคำพูดในหัวจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ ความคิดที่ดีนั้นเริ่มต้นจากการที่เราพูดดีกับตัวเองในแง่บวก เช่นแทนที่เราจะพูดว่าฉันทำไม่ได้ ให้ลองพูดว่าเอาหน่อยก็แล้วกัน ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนา ข้อสอง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การมองว่าคนอื่นนั้นดีกว่า ทำให้คุณมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เช่น ความอิจฉาความสำเร็จของเพื่อนๆ จำไว้ว่าทุกคนนั้นแต่ก็มีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน การโฟกัสที่ตัวเองนั้นช่วยให้คุณพัฒนามากขึ้น การเปรียบเทียบจะทำให้คุณเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ คุณควรจะมองหาความสำเร็จเล็กๆในตัวเอง เช่น เอ ที่เลิกอิจฉาเพื่อน แล้วเธอก็หันมาเริ่มต้นพัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง ข้อสาม อย่ามองความผิดพลาดว่ามันคือจุดจบของชีวิต ความล้มเหลวความผิดพลาดนั้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตคุณจะไม่มีคุณค่า แต่มันคือบทเรียนที่สำคัญ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณทำโปรเจกต์แรกล้มเหลว ต่อมานั้นคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณพัฒนาทักษะต่างๆ จนคุณสามารถทำโปรเจกต์ใหม่ได้ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวนั้นก็อาจจะกลายเป็นบทเรียนที่มีมูลค่า ความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับชีวิต การยอมรับความผิดพลาดนั้นทำให้คุณก้าวต่อไปได้ คนสำเร็จมักจะผ่านการล้มเหลวมาก่อน เช่น เอ ล้มเหลวในการเปิดร้านครั้งแรก แต่เรียนรู้และเริ่มต้นใหม่ จนเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม ข้อสี่ เลิกมองว่าตัวเองไม่มีค่าในสายตาคนอื่น การคิดว่าคุณไม่สำคัญในชีวิตของใคร ส่งผลมากต่อความสัมพันธ์ เช่น การรู้สึกว่าเพื่อนไม่ต้องการคุณ คุณไม่เป็นที่รัก คุณควรจะเริ่มต้นสร้างคุณค่าในตัวเองจากภายในซะก่อน คือรักตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นเริ่มต้นจากการที่คุณเชื่อมั่นในความรักและคุณค่าของตัวเอง จำไว้ว่าคุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง ไม่ต้องรอการยืนยันจากผู้อื่น การพัฒนาตัวเองช่วยเพิ่มความมั่นใจได้ เช่น เอ ที่เริ่มแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ และได้รับคำชมจากทีม ข้อ ห้า หยุดมองข้ามความสำเร็จเล็กๆในชีวิต การไม่เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีความหมาย เช่น ถ้าคุณลดน้ำหนักได้หนึ่งกิโลกรัม แต่ไม่มองว่ามันสำคัญ ต่อไปคุณก็จะไม่สนใจทำมันอีก ทุกความสำเร็จคือก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่เป้าหมายใหญ่ การยอมรับความสำเร็จนั้นจะช่วยเพิ่มพลังใจ การเขียนบันทึกความสำเร็จจะช่วยเพิ่มพลังบวก ความสุขเริ่มต้นจากการให้เครดิตตัวเอง เช่น เอ ที่ฉลองชัยชนะเล็กๆ หรือว่า small win ทุกครั้งที่เขาตื่นเช้า แน่นอนว่าเขาไม่เคยตื่นเช้ามาก่อน แต่พอเขาตื่นเช้า เขาก็เฉลิมฉลอง ทำให้เขาอยากตื่นเช้าเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ข้อ หก หยุดมองว่าคุณไม่มีทางเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ การคิดว่าฉันเกิดมาแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ ทำให้คุณติดอยู่ในกรอบเดิมๆ เช่น การยอมรับความล้มเหลว และไม่ยอมเริ่มต้นในสิ่งใหม่ การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นจากการเชื่อว่าคุณทำได้ คุณมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเสมอ การเริ่มต้นเล็กๆ จะช่วยสร้างความมั่นใจ ความสำเร็จมาจากการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เจ็ด หยุดคิดว่าคุณจะต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป การยึดติดกับความสมบูรณ์แบบอาจจะทำให้คุณกังวลมากไป เช่น การไม่กล้าส่งงานเพราะคิดว่ายังไม่ดีพอ ความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นเป้าหมายที่ไม่จำเป็น คุณควรจะเริ่มลงมือทำแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม การมองความก้าวหน้าเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าความสมบูรณ์แบบ คนที่ลงมือทำมักจะได้รับโอกาสมากกว่า ข้อ แปด หยุดฟังเสียงลบๆจากคนอื่นได้แล้ว คำพูดเชิงลบจากคนรอบข้างนั้น อาจจะทำให้คุณเผลอเชื่อว่าคุณเองไม่มีค่า เช่น มีคนที่พูดกับคุณว่าเธอไม่มีวันทำได้หรอก จำไว้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร การเชื่อในตัวเองนั้นจะช่วยให้คุณก้าวข้ามคำวิจารณ์ คุณควรจะอยู่กับคนที่สนับสนุนและส่งเสริมคุณเท่านั้น การพิสูจน์ตัวเองด้วยการลงมือทำสำคัญที่สุด ข้อ เก้า เลิกอ้างว่าไม่มีเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว คำว่าไม่มีเวลานั้นเป็นข้ออ้างที่ขัดขวางความก้าวหน้าของชีวิต เช่น ฉันไม่เริ่มต้นออกกำลังกายเพราะว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่เริ่มฝึกทักษะในออนไลน์เพราะฉันเนี่ยทำงานยุ่งไม่มีเวลา ความสามารถในการจัดการเวลานั้นคุณสามารถทำได้ ถ้าคุณนั้นจริงจังกับเป้าหมายมากพอ การเริ่มต้นเล็กๆช่วยให้คุณมีวินัยมากขึ้น คุณควรจะจัดลำดับความสำคัญในชีวิต การเลิกข้ออ้างจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง ข้อ สิบ หยุดมองตัวเองจากมุมมองคนอื่นเสมอ การมองตัวเองในแบบที่คนอื่นวิจารณ์นั้นมีแต่ทำให้คุณเสียความมั่นใจ เสียเวลา และเสียพลังงาน เช่น การเชื่อว่าคุณไร้ความสามารถ เพราะคำพูดของเจ้านาย ความคิดเชิงบวกจะช่วยให้คุณมองเห็นศักยภาพของตัวเอง คุณควรจะเชื่อในความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง การยอมรับตัวเองนั้นช่วยให้คุณก้าวข้ามคำวิจารณ์ได้ ความสำเร็จมาจากการมุ่งมั่นและเชื่อมั่น ข้อ สิบเอ็ด หยุดมองว่าความล้มเหลวเป็นตราประทับของชีวิต การติดป้ายกับตัวเองว่าฉันคือความล้มเหลวทำให้คุณพลาดโอกาสในชีวิต เช่น การไม่กล้าลงมือทำใหม่ ความล้มเหลวนั้นเป็นเพียงแค่บทเรียนเท่านั้น ไม่ใช่ตัวตัดสินชีวิต การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับชีวิตคุณ จำไว้ว่าคุณนั้นสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การให้อภัยตัวเองจะช่วยให้คุณมีพลังกลับมาสู้อีกครั้ง เช่น เอที่ล้มเหลวในธุรกิจ แต่เขาก็ลุกขึ้นมาลองใหม่ จนเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม ข้อ สิบสอง หยุดมองว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความสำเร็จใดๆ ความคิดที่ว่าความสำเร็จมันคงไม่ใช่เรื่องของฉัน ทำให้คุณไม่พยายาม เช่น การไม่สมัครงานที่ต้องการ เพราะคิดว่าตัวเองนั้นมีคุณสมบัติที่ไม่เหมาะสม ความสำเร็จเป็นของทุกคนที่ตั้งใจ รับผิดชอบ และพยายาม คุณค่าของคุณนั้นไม่ได้ถูกจำกัดด้วยสิ่งรอบตัว การลงมือทำจะเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง ความสำเร็จเริ่มต้นจากการเชื่อว่าคุณทำได้ การดูถูกตัวเองคือสิ่งที่ฉุดรั้งคุณจากความสำเร็จ ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะหยุดทำร้ายตัวเอง และเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม พิมพ์พร้อมกันครับว่า ฉันมีคุณค่าที่สุดในโลกใบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ